โอ้กำลังกาเปิดกล่องครับพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ บ่ายโอ้ยเที่ยง บ่ายโมงตรงครับผม ตกเกือบ2 ชั่วโมง จนหิมะตกครับผมรถติดกับติดอยู่กลางหน้า ติดอยู่กลางสวนครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้ดอกไปเลย สิออกไปกะ ฝ่าห้อง พอฟ้าหายลงยัง บ่กล้าย่างออกไป บ่ย่านนะ โอ้ฝ่า ฝนใหม่เนาะ ฮะ
ตกกันเลยระยะ
มันเหลื่อมจนว่ามันลงตั้งหลายมอง ครับผม โอ้ ไปไหนนี่
อยู่กันไหน
ฮะ
อยู่กันไหน
อีหยังนะ
มึงอยู่กันไหน
ใคร
มึงไหม
เขาอยู่ในรถหวะ
เห็นคนวานแห
ใครพูดอะไรมาไหน
อันนี้ในเสียง
เสียงไหน
เสียง
พอเห็นอยู่นะ
กันอยู่นั่นป้ากันอยู่นั่นไปบ่ทัน
ตอนนี้ป้าก็อยู่นั่นบ่ ใครคนดิ
คนก็อยู่นั่นแหก็อยู่นั่น
เขาไปเถียงเลยบ่สัน ออกไปไหนบ่นอกครับพอพนาคนวันแหครับผม โอ้ยฝนตกมาหาหลักอย่างสิ พอก็ว่า คนคนเดียวแหละครับผมพี่ชายเรา ไปเลยพี่น้องออกไปไหนบ่นอก ครับผมฟ้าหลังฝนครับโอ้ ตายตายมีคนมาลักปูหลักไป เดี๋ยวไปส่องเบิง ผู้ใดน้อ ไปใดบ่ครับพี่น้องเอ้ยสาธุพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยหลากนะครับหลากแน่ เออ โอ้ได้อยู่ครับผมสาธุพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เราต้องไปเบิงผู้ใดหว่านแหอยู่ในสระ ยึดแหไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งครับผม พักเลยครับผมตกเกือบ2 ชั่วโมงครับเป็นพายุฤดูร้อนครับ กระท่อมบาวอีสานไปอย่างไรเนาะ บาวอีสานนี่ออกจากสระเจอเลย พอคนเบาจังสี่กับซีแมนคือความละวาล่ะครับผม เราต้องไปเบิ่งทำทา ใจเย็นๆครับพี่น้อง คนก็ยังนั่งอยู่ในเถียงอยู่เพิ่นว่า ฝนตก ติดเกาะบ่พอถึงหิมะ ตกอีก หิมะตกบ่พอคนมาลักปลาสาอีกพี่น้องเอ้ย ไผบังอาจ นี่คือบังอาจมาเหยียบคลองงูหลอกเสียกแท้ ใสใสใส ทางพิสัตพี่น้อง <coughs> ทักทายกันนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมมาน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม ติดเกาะกลางหน้าครับผมเจอพายุฤดูร้อนครับผมพี่น้อง โอ้ย เกือบออกมาบ่ได้ดีนะที่ดินมันแกนครับผมจวดจาดมาฐานครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนว่าไอ้ผู้ได้ลักปลาครับ เป็นไหน คือมาเหตุกันอย่างสี่ ปลาสายจะพ้องกับบ่ขึ้นบ่อยากคือมาเหตุอย่างสี่พี่น้อง ถอยก่อนถอยก่อน เพื่อเจอช็อตเด็ด ผู้ใดแม่มาเอาปลา แม่พากันมาใส่ พากันมาใส่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ยังแม่ อุ้ยฟ้าเหลื่อม ฮะ
ฮะ
ไม่ยังนี่
ว่า
ไห้ผู้ใดนี่
แม่ แนะนำเหรอ
หื
แนะนำเหรอ
ไห้ยังนี่ไห้คนนี่
คนไปว่านึง
คน โอ้ ไหนสามีนะ
แม่ล่ะมั้ง
โอ้ บ่ยานฟ้าผ่าฟ้ายังพ่อน้อยเลยตัวนี้
ว่า
ยึดได้บ่นี่เฮตัวนี้ ฮะ
ไปแล้ว
หยุดเลยเนาะ โอ้พูดแม่คนพูด
บ่ย่างไปนี่ก็อยู่นี่แล้วนี่กะกะพ่อกับแม่อยู่นี่เอง
ฮะ
กะกะจ้าพ่อกับแม่อยู่นี่เอง
กระจาหลักกระเล่นไปเลยบ่
บ่นะยืนอยู่นี่ว่ะกำลังไปวังหนึ่งนี่
เขาติดเกาะ
ฮะ
ยานฟ้าก็เลยโอกาสกี่มา
ติดกออยู่ไส
ลมมันเป่ารถแห้งอยู่กลางสระหุ่น โอ้พี่น้องเลย อีหยังนี่ผู้ใดเด็ดมาตอนนี้
แม่สิ
เก็บรถระบอ
อีกคนนี้
แม่ไม่สายสั่น
มันจะขายเขา
โลจักบาท
ได้กิโล14 บาทนึง
คือไหนน้อยแท้เขาเก้าอ๋อ
เขาเก้า
เฮ้ยจะไหนพี่น้องครับแหตัวนี้ครับ หูโตคนอยู่ครับผมแต่บ่บอกหรอก ป้ากะ
ไปทาย สร้างเขา
อ๋อแม่ว่าจะไปไทยบ่เป็นยังเอาไปนี่เลยเนาะอ่ะเนาะ กะย้อนว่ากระสร้างนี่แหละแม่จัง ได้ล่ะ
โอ้ยบ่เป็นกินหลายคนนี่แพงอะไรดี
กะย้อนว่ากระสร้างนี่แหละ เบิ่งครับแม่ กะย้อนว่ากระสร้างครับผมพี่น้อง
กินไปก็จะได้บุญตัว
เอาได้บุญก็ได้บุญเอา
แต่พอมัน ลงมาฝนแห้งๆแล้วฝนมันมืดรถแล่นบ่เห็นบ่ได้
มาอีสานไปไหนกัน
บ่อีสานไปส่งหมด
อ๋อ
มาอีสานไป
เดี๋ยวเขาออกไปซื้อหัวอาหารหมูกันเด้อ เด้อ
รถมันเนี่ยเขาเห็นหนทางนี่เลยนี่
โอ้ก็อาศัยจังหวะนี้แมันบ่ เขาก็บ่ได้ไปเบิ่งป้าสาผุนนำ
มึงก็คนที่กัน
เออเขาออกมาจากสากอกหมูก่อนวะ
บ่เห็นรถมึงบอก
กะสิเห็นอยู่แต่คนดีเนาะคนลบเนาะ พูนย่างบ้างทางไปอยู่ข้างมาอยู่
ฝนมันตกหมดแล้วบ่แม่นสิ
กระตกเกือบ2 ชั่วโมงพู้นแล้วไปเลยเขา
เขาสถานมันก็ต้องนี่
ไปซื้อมาหมูกันเด้อ
เอา
ครับผมไปซื้อมาหมูก่อนพี่น้อง ไหน อีหยัง อีหยัง เอาใส่อันนี้ไว้นี่ของเขาอะไร ฝนตกแล้วมันเนี่ยมาบ่ได้เฮาเก่าเราฝ่าห้องมืดตึบครับผม ตอนตกแห้งกับอากาศไทยพี่น้องเบิ่ง ป้าน่าสิได้หลายคนนั่นน่ะกินหลายเทื่อแล้วอ่ะสาธุได้บุญได้หยังห้ามบ่ตรงอันนี้เนาะ แหก็บอกให้เฮาเอา ขุดมาแล้ว บ่อยากถ่ายเห็นหน้าแล้วก็พี่น้องถ่ายไปแล้วครับ คนกันเองนี่แหละ ครับผมบรรยากาศ สงสัยเอามังน้ำไหลมั้งปลามาลง เสียงใบสารเป็นยังไงเนาะครับเนาะประกาศลงไปส่องเบิ่งคือกัน ตึบเลยครับผม มือแรกนี่หาจับกบครับผมพี่น้องเอ้ยโอ้ ไปบ่ได้ไปบ่ได้ครับ ติดเกาะติดเกาะโอ้เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย งานเข่างานเข่า ไปไป ถอยถอยพี่น้อง หาสื่อของงานหมูกันครับ โอ้ ฝนตกหิมะพ่อหิมะ ตึงลมตึงหิมะ บ่ฮู้ว่าคนหว่านแหบ่บอกมันว่า เฮ้ยสิไปฮู้ฝนตกแห้งปานนี้ ห่วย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 ให้เพิ่นกินไป ได้บุญได้หยังกุศลตัว ไปไปก่อนไปก่อน ไปไปไปไหนไปก่อน โตมุนโตมุล ถอยรถก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮาครับผม ฝนตกไม่สิครับเป็นชีวิตชีวาให้ คนทำเกษตรครับผมคนเฮ็ดเกษตรครับพี่น้อง หาหัวหาหมูก่อน ถอยบ่ได้ถอยเป็นจังหวะ แกไปก่อนครับผมเข้าไปดับเครื่องมันใจยันกล่องงูดีกว่า ต่อไปกันครับผมพี่น้อง พูดครับผมฝนตกครับผมโอ้ย ผู้เฒ่าเราประกาศยางมากครับผมเรายันกล่อง เรา ไปครับพี่น้องไปสู่ห้องอาหารกันครับ โอ้ ฝนตกบรรยากาศได้ใจ สู่ห้องอาหารดีกว่า ฝ่าหลังฝนครับผมมาเบิ่งว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผม ธรรมชาติบ้านเฮา น้ำท่วมเกาะโอ้โห ย้อนจังสิแหล้วคุณพ่อคุณแม่เอ้ย ก็บ่บอกว่าหยังเพิ่นหน่อยอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ตกมาอยู่กับลูกกับเต้าลูกเต้าก็สิหานบอกแต่พ่อกับแม่บ่หานบอก เบิ่งครับผมพี่น้องเตรียมตัวจับกบเบิ่งจับอึ่งเบิ่งเป็นจังไดมื้อแลงแต่ว่าตกแห้งเติบอยู่ครับผม2 ชั่วโมงกว่า ไปลุ้นกันครับ อากาศครับผมฝากเอาห้องอีกโอ้ มื้อแลงอาจพอกันก็ได้ครับผมสำหรับการหากบหาเขียดครับผมหาอึ่ง ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอา โอ้โห คักเลยครับผม ความอุดมสมบูรณ์ก็มาเยือนครับ เอา พ่อกับแม่ก็มาแต่ขายเขาคือกัน ผมก็มาแต่ขายเขาคือกันครับผมเอา ไปว่ากันไปว่ากัน ก็ได้อยู่ตลอดครับพี่น้อง เบิ่งงัวควายก็กินหญ้ากินหยังครับผมม่วนครับเลย ครับผมพอได้พอได้พอได้ บรรยากาศ ฝนตกสำนึกจะออกแล้วครับผมกบ เราจะไปปล่อยอยู่สวนครับผม กบช่วงนี้กำลัง กบกำลังไข่เลยครับผมเอาไปขยายพันธุ์ไว้ครับ ปล่อยแบบธรรมชาติครับผมหาบ่ต้องหักขามันครับผม จับได้เท่ากับเอาใส่ถุงปุ๋ยมาเลยเห็ดผาแยงเลี้ยงเลยครับผม <laughs> เปียกฝนเปียกฝน บรรยากาศครับ นี่แหละครับผม พายุฤดูร้อนครับ ติดชีวิตชีว่าให้ครับผมตั้งแต่ เกี่ยวเข่าแล้วตั้งแต่พฤศจิกาครับผมฝนบ้านตกครับผมอยู่บ้านตะเคียนตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมอันนี้ถือว่าท่วมตกครับผมพี่น้อง จนตกจนไอ้ผมบาวดองปากกาออกแล้วครับผมบอกยางจวดๆเลยครับ ตกใส่หลังคาดังปอกแปกกระจกกระดังปอกแปกครับ ถือว่าโอเคครับผม ฝน หน้าร้อนพายุฤดูร้อนให้ความชุ่มชื้นครับผม แพร่ควบคุมจนตัวอำเภอกาบเชิงครับผม ถือว่าโอเคครับผม มื้อแรกนี่ ครับผมอึ้งแรกครับ ลองเบิ้ง แต่ที่แน่ๆ จับกบ ไปเพาะพันธุ์ดีกว่าครับผมได้เวลาดีแล้วครับผม ครับผมวันนี้ผมมาน้อง วัชรกร สร้อยจิตรจากขอลาแต่เพียงสำนีครับผมขอสวัสดีครับผมพี่น้อง ตรวจจัดมาทานนะครับผมพี่น้องจับกบจับอึ่งด้วยกันครับ นึกว่าแต่ขี่รถออกมาบ่ได้ โมเมนต์โฟวิวคือเบาเฮงครับผม ต่อไปต้องมีเงินมีทองคอยหาโฟวิวครับ ว้ายว้าย หนาวหนาวหนาวเข้ากาบเชิงด้วยครับพี่น้องตอนนี้ เข้ากาบเชิงครับผม ไปหาซื้อมาหานหมูกันครับผม การให้อภัยการ ยกโทษเป็นสิ่งที่ดีสุดครับผม เฮ็ดบุญเฮาก็ได้บุญครับผมทำทาน กับสิ่งมีชีวิต เฮาก็ได้บุญครับผมโอเคครับผมพี่น้องสาธุนะอนุโมทนาครับผมขอให้พี่น้อง ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผม นี่ผมบ่าวน้องครับ ขอโตแล้วครับผมไปซื้องานก่อน